สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอา พระเครื่องยุคแรกของวัดห้วยมงคล หลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดเนื้อว่านแดงหลังเรียบ นำมาจะได้ดูได้ชมนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดมิติของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ สังเกตมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะมองเห็นเศียรขององค์พระมีลักษณะ มนกลมนะครับ หน้าผากโหนกนูนก็จะมองเห็นตาทั้งสองข้างเป็นร่องลึกนะครับ จมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงมนก็จะมองเห็นร่องแก้มแล้วก็ลักษณะมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างนะครับ ลักษณะมิติของร่องปากแล้วก็ลักษณะมิติปลายคางขององค์พระนะครับ ลักษณะมิติของใบหูข้างซ้ายแล้วก็ลักษณะมิติของใบหูข้างขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของไหล่ขวาโค้งมนต้นแขนขวาหนานูนแล้วก็ลักษณะมิติที่บริเวณข้อศอกขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติมีลักษณะ เป็นสันนานูนพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึง บริเวณท้องเหนือฝ่ามือสังเกตลักษณะมิติของสังกติ หนานูนชัดเจนแล้วก็ลักษณะร่องลึกที่บริเวณสังกตินะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายครับก็จะมองเห็นลักษณะของ ริ้วจีวรบางที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายนะครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นร่องลึกที่บริเวณ ร่องแขนขวาแล้วก็ร่องแขนซ้ายนะครับ ลักษณะมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้าย ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นร่องฝ่ามือชัดเจนนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายหนานูนนะครับ แล้วก็ลักษณะมิติของฝ่าเท้าขวาหนานูนชัดเจนนะครับ ลักษณะของเข่าซ้ายหนานูนแล้วก็ลักษณะของเข่าขวาหนานูนนะฮะมิติความคมชัดของพิมพ์พระนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับองค์พระนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะฮะ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ สำหรับพระที่จัดสร้างจากเนื้อว่านนะครับ เวลาผ่านมาหลายปีสีขององค์พระก็จะเปลี่ยนไปนะครับ สังเกตนะ สำหรับเนื้อว่านแดง ผ่านมาหลายปีลักษณะสีขององค์พระก็จะออกเป็นโทนสีเข้มสีดำนะฮะ มองแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระแตกต่างกันนะฮะ มิติความลึกที่พิมพ์พระนะครับ สังเกตฮะ ความคมชัดความลึกของพิมพ์พระ ดูไปก็เพลินไปนะฮะ ที่ฐานขององค์พระลักษณะของ ฐานบัวความบัวหงายครับ ก็จะมองเห็นร่องลึกของร่องบัวแล้วก็ลักษณะมิติของกลีบบัวนะครับ ลักษณะของริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายขององค์พระนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ สังเกตลักษณะของ เนื้อว่านแห้งนะฮะ ความมันวาวที่เกิดขึ้นเวลาที่ จับสัมผัสองค์พระบ่อยๆก็จะ มีลักษณะมันวาวในส่วนที่จับหรือว่าสัมผัสบ่อยๆนะฮะสำหรับ ลักษณะของ พระเนื้อว่านก็เป็นเสน่ห์สำหรับพระเนื้อว่านนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ด้านหน้าขององค์พระนะครับ มองจากด้านข้างก็จะมองเห็นรายละเอียดมิติความหนาของพิมพ์พระแล้วก็ ลักษณะ ที่บริเวณขอบด้านข้างขององค์พระนะครับ ความคมชัดรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะครับ ลักษณะของ เนื้อพระแห้งนะครับ ที่บริเวณใต้ฐานขององค์พระนะครับ ก็จะมีรูนะฮะ ภายในรูก็จะ มีโค้ดฝังอยู่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ ก็จะเป็นโค้ด ยันตัวนะนะครับ ฝังจมไว้ที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ใช่ก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ มิติความคมชัดของ พิมพ์พระ ที่ด้านหลังขององค์พระก็จะมีลักษณะเรียบนะฮะ สำหรับพระหลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคลก็เป็นการจัดสร้าง ตามแบบโบราณนะครับ ใช้วิธีการ กดพระด้วยมือนะฮะ สังเกตนะลักษณะด้านหลังก็จะ เรียบนะครับ มิติความหนาที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ ลักษณะของ เนื้อว่านแห้งนะครับ มิติรายละเอียดที่ ด้านหลังขององค์พระ ดูแล้วก็เพลินนะครับ ก็จะเป็นลักษณะมิติ ที่บริเวณขอบด้านข้างขององค์พระนะครับ แล้วก็รายละเอียดที่องค์พระ สวยงามมากครับ ความมันวาวที่เกิดขึ้นก็ เพิ่มเสน่ห์ให้กับองค์พระนะครับ แต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองรายละเอียดของ พิมพ์พระแตกต่างกันไปนะครับ ในวันนี้ผมก็นำพาทุกท่านครับมาดูมาชม พระเครื่องยุคแรกของวัดห้วยมงคลนะครับ หลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอด เนื้อว่านแดงหลังเรียบก้นหนะนะครับ สำหรับพระพิมพ์นี้ก็มีจำนวนในการจัดสร้างอยู่ที่ สามพัน องค์นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้ว มีคอมเมนต์มีคำติชมก็แนะนำกันเข้าได้นะครับ ก็จะได้นำทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมไป พัฒนาคลิปต่อๆไปได้ยิ่งขึ้นเพื่อที่เป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ